แอบไปคุยกับกิ๊กแน่ๆเลย น้อย รู้จักดาริ่งน้อยไปซะแล้ว2-3 เดือนมานี้เข้าไปอยู่ในห้องน้ำทุกวันเลยนะแหมเข้าไปบ่อยเหลือเกินแอบไปคุยกับกิ๊กมาใช่ไหมคะ คุณเปลี่ยนไปอะไหนบอกจะไม่เจ้าชู้ไงเนี่ยยังแอบไปคุยกับคนอื่นอีกฉันเราไม่เข้าใจเลยจริงๆว่าฉันมาอยู่กับคนอย่างคุณได้ยังไงเนี่ย ไอพี่แว่น ไอพี่แว่นหายไปไหนเนี่ย
Darling อ่ะ กิ๊กเกิกอะไรไม่มีหรอก ท้องเสียไม่ไหวแล
โอ้ยพี่แว่น
้ว
ครับสำหรับคุณแว่นนะครับหรือใครก็ตามที่มีอาการท้องเสียเรื้อรังปวดท้องเรื้อรังถ่ายเป็นมูกเลือดปนเนี่ยโรคโรคหนึ่งที่พบได้บ่อยขึ้นในปัจจุบันคือโรคลำไส้อักเสบเรื้อรังเกิดจากภาวะแพ้ภูมิตัวเองครับซึ่งทำให้ลำไส้ของเราเนี่ยมีการอักเสบเรื้อรังเกิดขึ้นถ้าปล่อยให้เป็นเยอะๆนะครับอาจจะมีภาวะแทรกซ้อนเช่นลำไส้อักเสบรุนแรงติดเชื้อรั่วซึมต้องผ่าตัดฉุกเฉินโรคนี้นะครับในระยะต้นๆเนี่ยจะมีโรคที่อาการคล้ายๆกันและพบบ่อยอยู่ 2-3 อันทำให้ได้รับการวินิจฉัยไม่ถูกต้องซึ่งได้แก่ลำไส้อักเสบเฉียบพลันซึ่งพวกนี้มักจะเกิดจากอาหารเป็นพิษติดเชื้อครับอาการมักจะเป็นไม่นานมาก 2-3 วันส่วนใหญ่ก็คือ2อาทิตย์3อาทิตย์ต้องหายแล้วส่วนโรคที่2ลำไส้แปรปรวนเกิดจากลำไส้เนี่ยทำงานผิดปกติแต่ลำไส้ไม่ได้มีแผลอักเสบเรื้อรังนะครับอาการคล้ายกันคือถ่ายเหลวปวดท้องเรื้อรังได้แต่ปล่อยไว้นานๆไม่อันตรายครับส่วนโรคที่3ริดสีดวงทวารหนักผู้ป่วยหลายรายที่ยังเป็นไม่เยอะเนี่ยจะมีอาการถ่ายมีเลือดปนครับแต่ไม่ได้มีอาการท้องเสียแล้วก็ได้รับการวินิจฉัยแบบริดสีดวงทวารหนักมาก่อนครับจนอาการโรคเป็นเยอะขึ้นก็จึงได้รับการวินิจฉัยเป็น IBD ครับดังนั้นนะครับสำหรับทุกคนนะครับที่ตัวเองครับหรือคนใกล้ตัวมีอาการเรื้อรังของทางเดินอาหารเช่นถ่ายเหลวเรื้อรังอาจจะร่วมกับปวดท้องเรื้อรังถ่ายเป็นมูกเลือดครับหรือน้ำหนักตัวที่ลดเนี่ยก็ควรจะพบแพทย์ได้รับการตรวจวินิจฉัยเพื่อจะรับการวินิจฉัยโรคที่ถูกต้องตั้งแต่ระยะแรกๆนะเพื่อป้องกันภาวะแทรกซ้อนที่จะเกิดขึ้นแล้วก็ได้ผลการรักษาที่ดีครับ
ที่เราแชร์เพราะแคร์ไง